ปัจจุบันเสื้อบอลไม่ได้เป็นแค่เสื้อผ้าที่เอาไว้ใส่เตะบอลอย่างเดียวอีกต่อไป แบรนด์กีฬาชั้นนำของโลกหลากหลายแบรนด์เริ่มหันมาให้ความสนใจในการออกแบบเสื้อแข่งประจำสโมสรต่างๆอย่างพิถีพิถันมากขึ้นจนทำให้เสื้อบอลเริ่มกลายมาเป็นเสื้อผ้าที่สามารถนำมาใส่ในชีวิตประจำวันในจุดประสงค์ที่หลากหลายได้มากขึ้น นอกจากนี้ก็จัดว่าเป็นไอเทมของสะสมที่อาจจะมีราคาระดับแพงหูฉี่ในวันใดวันหนึ่งข้างหน้า และในมุมหนึ่งมันกลายเป็นธุรกิจที่มีเงินหมุนเวียนมหาศาลอีกด้วย
นี่มันบ้าไปแล้ว เสื้อเควินเดอบรอยโอ้โห100,000 บาทครับ นี่เหงื่อผมซกแล้วนะครับ
เนื่องจากเสื้อบอลของทีมยักษ์ใหญ่น่าจะเป็นที่รู้จักดีและเป็นที่หมายปองของบรรดาแฟนกีฬาทั่วโลกอยู่แล้วนักลิสต์ในตำนานจึงอยากนำเสนอเสื้อทีมที่มีทั้งความสวยงามและเรื่องราวในนั้นที่น่าสนใจจากทีมที่ไม่แมสกันบ้างใครจะไปรู้วันหนึ่งเสื้อพวกนี้อาจจะมีราคาขึ้นมาก็ได้เชิญมาดู 5 เสื้อบอลจากทีมนอกกระแสที่น่าสะสมในปี 2023 จากคลิปนี้กันเลย
ทุกสิ่งที่เรารู้ ทุกสิ่งที่เราดู ทุกสิ่งที่เราคิดว่าคุณก็สนใจ จะอะไรก็ตามในโลกใบนี้จะถูกจับมา list จัดอันดับเพื่อสรุปความเป็นที่สุด เชื่อเราเถอะเราคัดสรรมาแล้ว เพราะเราคือ นักลิสต์ในตำนาน
และนี่คือ 5 เสื้อบอลจากทีมนอกกระแสในปี 2023 ที่นักลิสต์ในตำนานไปสืบเสาะหาข้อมูลมาแล้วว่ามันน่าสะสมจริงๆ เริ่มกันที่ตัวแรกชุดที่ 3 ของเวเนเซีย ทีมจากเวนิสเมืองท่องเที่ยวชื่อดังของอิตาลีพวกเขาขึ้นชื่อเรื่องเสื้อแข่งที่สวยงามโดดเด่นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเป็นทีมฟุตบอลที่ผสานเข้ากับแฟชั่นได้อย่างกลมกลืนและปีนี้เวเนเซียก็สร้างความฮือฮาอีกครั้งเมื่อล่าสุดพวกเขาออกเสื้อแข่งชุดที่ 3โดยมีดีไซน์การออกแบบที่มาจากการแสดงความเคารพต่ออาชีพพายเรือกอนโดล่าที่เป็นบุคคลสำคัญในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของเมืองเวนิสมาอย่างช้านาน
You're in love, you're in love.
โดยตัวเสื้อแข่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากยูนิฟอร์มของนักพายเรือออกมาเป็นแถบลายขวางสีน้ำเงินเข้มสลับขาวและปกเสื้อสีแดงก็เป็นสัญลักษณ์ถึงธงซานมาโกที่เป็นธงแห่งประวัติศาสตร์ของเวนิสสมัยปลดแอกออกจากการปกครองของออสเตรียเมื่อปี 1848 ยิ่งเป็นการตอกย้ำว่านี่คือสโมสรฟุตบอลที่มีความผูกพันกับเมืองและวัฒนธรรมของพวกเขาอย่างแน่นแฟ้น ถ้าคุณคิดจะมองหาเสื้อบอลสวยๆเวเนเซียคือหนึ่งในคำตอบอย่างแน่นอน ตัวที่ 2 เสื้อยูโรปาลีก Edition ของไบรตันณชั่วโมงนี้ไบรตันอาจจะไม่ถึงกับเป็นทีมนอกกระแสสักทีเดียวโดยความที่พวกเขากำลังมีผลงานการแข่งขันที่ดีและมีสไตล์การเล่นที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดทีมหนึ่งในยุโรปจนผู้คนเริ่มหันมาให้ความสนใจพวกเขามากขึ้น แต่ก็ต้องไม่ลืมว่าพวกเขาค่อยๆก้าวเดินอย่างมั่นคง และเติบโตขึ้นมาจากทีมเล็กๆ ที่ยังไม่มีเกียรติประวัติที่ยิ่งใหญ่อะไรมากนัก
And Mitoma breezing past, what a run! What a goal from Mitoma!
จนในปีล่าสุด พวกเขาสามารถผ่านเข้าไปเล่นในรายการระดับทวีปได้สำเร็จเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร แม้จะเป็นแค่ถ้วยรองอย่างยูโรปาลีกก็ตาม สโมสรจึงเฉลิมฉลองวาระนี้ด้วยการออกชุดแข่งพิเศษขึ้น โดยดีไซน์แตกต่างออกจากชุดเหย้าของพวกเขาอย่างสิ้นเชิง ด้วยเสื้อพื้นสีขาว และมีลายพระราชวังหลวง หรือ Royal Pavilion แลนด์มาร์คที่ถูกพูดถึงมากที่สุดของเมือง Brighton เพื่อเป็นการประกาศให้รู้ว่า พวกเขาได้นำพาเมืองนี้ก้าวเข้ามาสู่วงการฟุตบอลระดับโลกอย่างเต็มภาคภูมิแล้ว แม้ว่าในภาพรวมดีไซน์ของเสื้ออาจจะไม่ได้มีความสวยงามโดดเด่นมากนัก แต่ด้วยความเป็นเสื้อแห่งประวัติศาสตร์ของสโมสร ก็ทำให้เสื้อตัวนี้เข้ามาอยู่ในลิสต์ได้อย่างไม่ขัดเขิน และใครจะไปรู้ หากพวกเขาสามารถคว้าแชมป์ขึ้นมาได้ก็ รับรองเลยว่าเสื้อตัวนี้จะยิ่งมีราคาขึ้นมาอีกอย่างแน่นอน และเมื่อดูจากฟอร์มการเล่นของพวกเขาในเวลานี้แล้ว มันก็มีความเป็นไปได้ซะด้วยสิ
Just class. Albion showing why it's called the beautiful game.
ตัวที่ 3 เสื้อซ้อมของ Boca Juniors มีสายมินิมอลกันแล้วก็ต้องมีสาย maximal กันบ้าง Boca Juniors ทีมจากอาร์เจนตินาจัดว่าเป็นทีมที่มีชื่อเสียงดังก้องโลกทีมหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้เป็นทีมที่แฟนบอลบ้านเราให้ความสนใจมากนัก จึงยังพอจัดเข้าหมวดทีมนอกกระแสได้อยู่ แต่เสื้อที่เอามาแนะนำในวันนี้กลับไม่ใช่เสื้อแข่ง แต่เป็นเสื้อ pre-match หรือเสื้อที่นักบอลจะใส่ตอนลงมาวอร์มอัพในสนาม ก่อนที่จะเปลี่ยนไปใส่เสื้อแข่งจริงก่อนเริ่มการแข่งขัน จุดที่น่าสนใจของเสื้อ pre-match ตัวนี้ คือการออกแบบโดยมีแรงบันดาลใจมาจากสนามแข่งขันของพวกเขาเอง ที่มีชื่อว่าลาบอมโบเนราแฟนบอลโบคาจัดว่าเป็นหนึ่งในกลุ่มแฟนที่เชียร์บอลได้น่าหลงใหลที่สุดกลุ่มหนึ่งของโลก ดีไซน์ของเสื้อซ้อมตัวนี้แกะมาจากบรรยากาศของกองเชียร์ตอนที่ทั้งสนามโปรยกระดาษสีน้ำเงินเหลือง อันเป็นสีประจำสโมสรก่อให้เกิดภาพที่สร้างความฮึกเหิมได้เป็นอย่างดี ซึ่งนี่เป็นกิจกรรมปกติของกลุ่มกองเชียร์ที่มักจะยิงกระดาษนี้ไปทั่วทั้งอัฒจันทร์ในตอนก่อนเริ่มเกม จนกลายเป็นหนึ่งในบรรยากาศสุดคลาสสิกที่เย้ายวนให้แฟนบอลจากทั่วโลก สนใจอยากเข้าไปดูเกมการแข่งขันที่ลาบอมโบเนราสักครั้งในชีวิต รวมถึงตัวนักลิสต์ในตำนานเองด้วยแหละ ตัวที่ 4 เสื้อครบรอบของเซลติก Adidas และ Glasgow Celtics ร่วมกันออกชุดแข่งในวาระครบรอบ 120 ปีของการก่อตั้งสโมสร โดยพาทุกคนย้อนไปยังยุคสมัยที่เสื้อบอลยังไม่มีทั้งสปอนเซอร์คาดอก โลโก้ยี่ห้อ หรือแม้กระทั่งตาประจำสโมสรอยู่บนเสื้อแข่ง ดูเผินๆอาจจะเหมือนแค่เสื้อคอกลมสีขาวลายขวางสีเขียวตัวหนึ่ง แต่ในความจริงแล้วก็ยังมีทั้งโลโก้ Adidas และตราสโมสรอยู่บนนั้น แต่ใช้สีขาวและจัดวางไว้ในส่วนสีขาวทั้งหมด จนแทบจะมองไม่เห็นถ้าไม่สังเกต ทว่าสำหรับแฟนกีฬาฟุตบอลแล้ว มันคือความคลาสสิกย้อนยุคที่ชวนคิดถึง ประกอบกับความโดดเด่นของทีมเซลติกเอง ที่เลือกใช้ชุดแข่งลายขวางสีเขียวขาว ซึ่งไม่เหมือนใครในเกาะอังกฤษ ยิ่งเป็นจุดที่ล่อตาล่อใจนักสะสมยิ่งนัก หรือจะหามาใส่เดินเที่ยวก็ไม่เคอะเขิน คนทั่วไปอาจจะไม่รู้สึกพิเศษ แต่รับรองว่าแฟนบอลน่ะเขารู้กัน ถ้าเดินผ่านมาเห็นก็ต้องมียกนิ้วให้กันบ้างแหละ
นิ้วโป้งนะ อย่าคิดมาก
และมาถึงตัวที่ 5 บอกไว้ก่อนเลยว่าเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อทีมดัง แต่เมื่อพิจารณาจากความสวยงามและเรื่องราวของมันแล้ว มันก็อดใจไม่ได้จริงๆ มันต้องเอามาแนะนำอ่ะ และเสื้อตัวนี้ก็คือเสื้อ Oktoberfest ของ Bayern Munich เป็นธรรมเนียมปฏิบัติของทีมเสือใต้ในช่วงหลังๆไปแล้ว กับการออกเสื้อในวาระเฉลิมฉลองให้กับ Oktoberfest เทศกาลเบียร์ที่ใหญ่ที่สุด ที่จัดขึ้นที่แคว้นบาวาเรีย ซึ่งเป็นที่ตั้งของสโมสรบาเยิร์นมิวนิกนั่นเอง
Well, Goretzka!
เสื้อมาในสีเขียวโอลีฟที่ได้แรงบันดาลใจมาจาก Lederhosen หรือกางเกงขี่ม้าของชาวบาวาเรียน ซึ่งทำมาจากหนังและมีสีเขียวอมน้ำตาล ประดับด้วยลวดลาย pattern ของดอกไม้บนภูเขาบาวาเรียน ยิ่งเป็นการตอกย้ำให้ผู้สวมใส่ โดยเฉพาะแฟนบาเยิร์นรู้สึกผูกพันกับถิ่นที่เกิดมากขึ้นไปอีก ตราสโมสรกลับไปใช้แบบย้อนยุคในสีขาว ด้านในของคอเสื้อมีความพิเศษด้วยการมีโลโก้ Wiesn
Wiesen.
ซึ่งเป็นชื่อเรียกของเทศกาลตามภาษาท้องถิ่น ดูรวมๆแล้วก็มีเสน่ห์เย้ายวนให้อยากได้มาไว้ในครอบครองเหลือเกิน
Kane! King Kane delivers again!
และนี่ก็คือทั้งหมด 5 อันดับเสื้อบอลน่าสะสมประจำปี 2023 ที่นักลิสต์ในตำนานรวบรวมมาให้ หรือใครมีเสื้อบอลตัวไหนที่ชื่นชอบและน่าสนใจก็คอมเมนต์มาคุยกันได้เลย วันนี้ขอไปนับตังค์ในกระปุกแป๊บ
มีตังพอซื้อในลิสต์นี้ได้กี่ตัววะ ไปก่อนละ สวัสดีครับ
อยากให้นักลิสต์ในตำนานทำลิสต์เรื่องอะไรต่อ คอมเมนต์บอกมาได้เลย แล้วฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ